คลิปนี้ทำมาเพื่อฝึกพากย์เท่านั้น ไม่ได้ทำมาเพื่อหวังผลกำไรแต่อย่างใด
กินซ่าปี 1971
私が家を
ขอโทษที่ให้รอนะ
ขอบใจนะ
小さな
เอ๊ะ ไม่กินเหรอ
家を
อุตส่าห์ซื้อมาให้นะ
でしょ
ไปละ
う。
ไปซะแล้ว
大きな窓と
หวานหวาน
คุณยายครับ ทำไมไม่กินล่ะ
มันน่าอายจะตายไป ที่ต้องกินคำใหญ่ๆต่อหน้าคนที่ชอบนะ
และถ้ากินต่อหน้าปู่ล่ะ
คำเดียวหมดก็ยังได้ว่าไปนั่น
นั่นสินะ ถ้าบิ๊กแม็กชิ้นเล็กกว่านี้แล้วก็ ผมอาจไม่ได้เกิดมาก็เป็นได้
金バラと白いパンツ、子犬の横にはあなた。
คุณยายครับ ทำไมไม่กินล่ะ
เสือกเสือก